หากพูดถึงซาฮารา ใครๆ ก็นึกถึงภาพทะเลทรายอันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา กับแสงแดดที่ต้องทรายจนแทบจะกลายเป็นสีทอง นั่นคือซาฮาราผู้ยิ่งใหญ่ พื้นพิภพทะเลทรายที่บ่งบอกความหฤโหดของการเอาตัวรอดและการไร้จุดสิ้นสุด ต้องคนในพื้นที่เท่านั้นที่เป็นผู้นำทางให้กับนักท่องเที่ยวที่อยากเข้าไปเยี่ยมชม แต่มาวันนี้ ทะเลทรายผู้ยิ่งใหญ่ถูกการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศมาเคาะประตู จากการมาเยือนของขั้วตรงข้ามอย่างหิมะอันเยือกเย็น ทะเลทรายซาฮาราเป็นทะเลทรายร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีพื้นที่มากกว่า 8.6 ล้านตารางกิโลเมตร ข้ามแอฟริกาตอนเหนือระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและทะเลแดง ส่วนอุณหภูมิปกติของทะเลทรายซาฮาราคือ 58 องศาเซลเซียส ในฤดูร้อนทะเลทรายซาฮารามีแนวโน้มที่จะเห็นหิมะตกในระดับสูง เช่น ในเทือกเขาแอตลาสปี 2018 นาซาได้แถลงการณ์การสังเกตจากอวกาศ โดยระบุว่าฝั่งโมร็อกโกของเทือกเขาแอตลาสมีหิมะตกหนักเช่นกันในปี 2005 และ 2012 เมืองเอนเซฟราในทะเลทรายซาฮารามีหิมะตกบ่อยมากขึ้น ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังหิมะตกอุณหภูมิลดลงติดลบ 2 องศาเซลเซียสในชั่วข้ามคืน โดย 42 ปีที่ผ่านมา มีหิมะตกที่นี่แล้วประมาณ 5 ครั้ง คือในปีค.ศ. 1979 2016 2018 2021 และ 2022 ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าวิกฤตสภาพภูมิอากาศเหล่านั้น มันไม่ได้ไปไหนไกลตัวของเราเลย มันกำลังเกิดการแปรปรวนขึ้นทั่วโลก จากภาวะโลกร้อนและพฤติกรรมของมนุษย์เราเองที่ไปเป็นเชื้อเพลิงให้โลกใบนี้เผาไหม้ตัวเองเร็วขึ้น เปรียบเสมือนโลกเริ่มรีสตาร์ตตัวเองใหม่ หากยังอยากเป็นมิตรที่ดีต่อโลกใบนี้ เราต้องร่วมมือกันรักษาสิ่งแวดล้อมและควบคุมอุณหภูมิไม่ให้สูงไปมากกว่านี้ ด้วยพฤติกรรมของเราเอง หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง สารดี JINRIDER ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ